โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Roblox Map All Star Tower Defense X ครับนะ ซึ่งวันนี้ All Star Tower Defense X ก็ได้อัปเดตแล้วครับนะ แล้วก็ซึ่งการอัปเดตนี้ก็มีตัวละครใหม่ story ใหม่ แล้วก็ Trial ใหม่ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะ จบ อ๋อมันสั้นไปเอาใหม่ โอเค ซึ่งวันนี้ผมจะพามาลง story ใหม่นะซึ่ง story ใหม่มันก็คือ story อันนี้นะ แล้วก็จะพามารีวิวตัวละครใหม่ด้วยครับนะ แต่ว่ายังไม่ได้ Ascend นะบอกไว้ก่อนนะ ถ้า Ascend แล้วเราค่อยอาจจะพามารีวิวอีกทีก็ได้ นะโอเค story ใหม่ก็คือนี่ครับนะ Attack on Titan นะผมเล่นไปแล้ว1-5นะ เก็บอันที่6เอาไว้นะจะเอาไว้เล่น มาไปดูกันแล้วก็จะรีวิวตัวละครใหม่ซึ่งตัวละครใหม่ก็จะมีอะไรนะ ตัวไอจาก Attack on Titan กับ S นะ แล้วก็มีรู้สึกจะเป็นอาคายนุมั้งไม่รู้ไม่แน่ใจนะ ผมก็ยังไม่เห็นมันเข้าตู้เหมือนกันนะเดี๋ยวมันเข้าแล้วแต่ว่าผมมาไม่ทันนะ เพราะตอนช่วงมันอัปเดตแรกๆมัน lag มากเลย นะมัน lag จนกูเล่นไม่ได้ก็เลยแบบต้องรอแบบ วันนี้ก็เลยแบบมาอัดนะว่าเนื่องจากตอนช่วงอัปเดตแรกๆมัน lag แบบมากๆเลยอ่ะมัน lag แบบมากๆเลยอ่ะ นะกูแบบเล่นไม่ได้ไม่ผ่านเลยอ่ะ กูเลยแบบมารอแบบเล่นแบบอันนี้แล้วกัน นะแบบให้เกมมันดูเสถียรขึ้นแบบแล้วถ้ามันอัปเดตมามันก็ไม่ได้เสถียรอะไรมัน lag มากเลย นะด่าน Attack on Titan ก็เอาจริงง่ายมันก็ง่ายอยู่มั้งนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยาก แต่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ นี่ซึ่งด่านนี้ใช้สีฟ้าครับนะด่านนี้เป็นสีแดงก็ใช้สีฟ้าสีฟ้าก็จะมีโกโจนะตัวที่ผมมีนะ มีโกโจกับหนวดขาวที่เป็นสีฟ้าอ่ะเดี๋ยววางโกโจตรงนี้ก่อนแป๊บนึง นี่และโกโจผมใส่ skin Galaxy เลยนะโคตรเท่แล้วก็กะจะรีวิวโกโจไปด้วยเลย นี่ skill แรกก็จะเป็นการจริงๆมันเป็นพลังสีแดงนะแต่กูใส่เอฟเฟกต์เขียวนะเพราะว่ามันจะ buff มันเป็นสีเขียว เป็นเจเนซิส นะมันเลยเป็นสีเขียวอย่างนี้นี่ <coughs> บอกเลยโกโจซูนะ combo โคตรดี มาไม่มีอะไรโอ้โหโกโจตัวเดียวแบบ ชนะทุกอย่างอ่ะ นะนี่ ไอ้ตัวที่มันต้องอัพอ่ะนะกูก็อัพโกโจไปมันก็จบแล้ว นะแล้วถ้าอะไรฟูวีด้วย นะแล้วใส่ skin Galaxy เลยนะโคตรเท่พร้อมกับ buff Genesis นะเท่กว่าเดิมอีกต่อไป skill ใหม่ละ นะเป็นมันเป็นไอเนี่ย RO นะตอนแรกเป็น R ค่ะอันนี้ RO นะแต่มันเป็นสีเขียว <laughs> buff เป็นสีเขียวมันเลยไปเปลี่ยนเอฟเฟกต์เลย นะมันดีไหมฮะที่ มันเปลี่ยนตามสี buff อะเพราะว่าแบบอื่นไม่มันจะไม่มีใช่ไหมเช่นอะไร Anime Adventure ก็ไม่มีนะแค่มันเปลี่ยนแบบมันมีเพิ่มแค่เอฟเฟกต์ตัวละครเฉยมันไม่ได้เอฟเฟกต์ skill เลยอะ นี่ถ้า All Star น่าจะเท่กว่านี้มันเป็นสีรุ้งๆอ่ะ ผมเห็นมาแล้ว ว่า All Star คือมันเป็นที่แปลกดีนะ แบบ เปลี่ยนสีตาม buff อ่ะตามเอฟเฟกต์ buff นะจริงเอฟเฟกต์นี้มันเหมือนไอ้นี่เลยอะ Anime Defender อ่ะ นะมีใครจำได้ไหมอ่ะ มันเหมือน Anime Adventure ที่ buff เอฟเฟกต์มันจะคล้ายเป็นเหมือนปีกเหมือนกันอ่ะ นี่ใส่ skin Galaxy ด้วยเท่กว่าเดิมอีก อ่ะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรอัพไอ้ วัยรุ่นขายราเมงไป โอเคตอนนี้ก็เป็น skill แล้วครับนะ skill ก็จะเป็นมูราซากิแล้วนะแต่ว่ามันเป็นสีเขียวนะสีเขียวทุก skill เลย นะก็แอบเซ็งเหมือนกันนะมันไปเปลี่ยนสี skill ก็อะไรมันก็แปลกดีอ่ะ นะนี่มูราซากิ แต่มันแปลกอยู่เหมือนกัน แล้วก็ต่อไปผมจะรีวิว S ครับนะ S อันนี้ตัวใหม่ครับนะตัวใหม่ผมสุ่มได้นะแล้วมันก็ ออกการันตีด้วย นะดู skill แรกกัน skill แรก เอาไม่ถึงอีกอะไรวะ มา skill แรก S S เฮ้ยจะช่วยเด็กดูเลยดิ นี่มันต้องอย่างนี้นะหิ่งห้อยเพลิง นี่แต่ผมยังไม่ ascend นะก็เลยแบบดูได้แค่สอง skill นะ นี่ห้อยเพลิงอ่ะ ไปเพิ่ม damage เพิ่มท่าใหม่ละนะเป็นเสาเพลิง ซึ่งมันง่อยมากเอาจริง นะ skill มึงเล็กมากเสาเพลิงอ่ะ อัพโกโจดีกว่าว่ะ นะ ต่อไปนี่เพิ่ม skill มาแล้วนะเป็นการอาเขตนี่ กดให้ดูเลย ถ้าตามทฤษฎีมันต้อง stun ซึ่งมันไม่ stun ไม่รู้ทำไมเหมือนกันหรือมัน stun แค่ในวงก็ไม่แน่ใจ นะแต่มันมี cutscene นึกว่ามันจะ stun แบบทั้ง map เลย โอเคเดี๋ยววางซูนะด้วย แต่คือมันจะ stun แค่ในวง นี่เอาซองจูดูด้วยฮะ บอสไม่รอดแล้วบอสไปตัวอะไรโอ้ยเดี๋ยวมึงเอาอะไร ไททัน60 ล้านเมตรมา โอ้ยอุ้ยมันชนกูได้ด้วย โอ้โห มึงเอาไททันก่อนแล้วกับไททัน60 ล้านเมตรเอ้ยไม่ใช่60 เมตรเฉยๆนี่แต่มันก็กระจอกอยู่ดีเอาจริง นี่การอาเขตอีกแล้วเดินไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกมันจะหลุดอ่ะ อย่าหลุดนะเว้ย <coughs> นี่เอาโซนิบูสตัน เฮ้ย วางบนพื้นกูวางบนพื้นแล้วเฮ้ย เดี๋ยวกูจะตาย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  ตายแล้วกูจะตาย เฮ้ยกูจะตายไม่ เอ้า
2,000 years later.
โอเค wave สุดท้ายแล้วนะเชื่อว่ากูยังจะแพ้อีกไหมเดี๋ยวกูเอาอีกีดออกมาด้วย ช่วย damage เสริมทีนึงซองจินวูที่ผมแนะนำทำมากนอกจากโกโจแล้วกูแนะนำมีตัวหนึ่งซองจินวูครับนะ แค่มันอาจจะทำยากไปนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากด่านมันก็จะยากอยู่ มาการสังเกตกูไม่รู้มัน stun หรือเปล่าทำไมกูไม่เห็นมัน stun เลย เนี่ยชนะแล้วอ่ะกูว่าซองจินวูเดียวมันชนะเลย นะเป็นตัวที่กูแนะนำให้ทำมากซองจินวูเนี่ยนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น buff ที่เหมาะกับมันนะ โอเคตอนนี้กูก็ เคลียร์story Attack Titan หมดแล้วครับนะก็อัปเดตมา ใหม่ครับนะคือ story Attack Titan แล้วก็ตัว Attack Titan ครับนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ One Piece นะคือตัวยังไม่ใช่เดี๋ยวเรามารีกันแป๊บหนึ่ง นั่นคือ Ace ครับนะ แล้วก็แจกที่ผมทำไปดูก็คือ Trial นะ Trial ใหม่ นะTrial ใหม่ก็คือมาตรงนี้ครับนะ ถ้าเราไม่ใช่ตรงนี้ทางนี้ ให้มาทางนี้แล้วก็ นี่มันจะมีไอ้เจ้าหมอนี่อยู่ครับนะ มันก็จะมีให้เราขายของซื้อTrial 2 shop อันนี้อ๋อรู้สึกว่า จะเอาใช้อีโวอาคายยูได้นะซึ่งมันใช้เลเวล35นะก็ได้เป็นมารีฟอร์ดอันนี้ นะซึ่งกูไปไม่ได้นะกูยังไม่ถึงกูเลเวล32เอง นะถ้ากูไม่ถึงกูพามาเล่นนี่แล้วกัน นะตอนนี้กูยังไม่ถึงเอ้ยกูเกือบเดินไปละ มาตอนนี้จะตู้จะรีแล้วครับนะ0เป็น โกโจนะ โอเค กูจะสุ่มดีไหมเอาไปทำเพิ่มไอ้ skill G ได้ ช่างมันกูไม่เอาแล้วกันเอาโอเคก็สำหรับคลิปนี้ ก็จบไปเท่านี้ครับนะส่วนถ้ากูหรือว่าสามารถเดี๋ยวกูจะพาไปลง trial กันนะจริง trial กูอะไรกูยังลงไม่ผ่านเลยโอเคแต่ก่อนจะจบคลิปผมขออนุญาตแจกโค้ดครับนะซึ่งโค้ดก็จะขึ้นตามหน้าจอตามนี้เลยครับนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบหรือกดไลค์ชอบมากกด sub สำหรับวันนี้กดลาไปก่อนนะบ๊ายบาย